สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube Channel boonserm chaiwong และทางแฟนเพจ Facebook ซ่อมวิทยุสื่อสารสุพรรณบุรีนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำการประยุกต์ใช้ สาย interface เพื่อให้ใช้กับ การโปรแกรมวิทยุได้หลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าเรามีสาย interface เพียง อยู่เส้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ ประยุกต์เอาไปใช้โปรแกรมวิทยุได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแบบ USB แบบนี้นะครับหรือจะสาย ที่เป็นแบบ Serial Port แบบนี้นะครับ ตรงด้านปลายของทางด้าน สายสัญญาณ Data นะครับ เราจะทำให้มันเป็นใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับใช้ได้กับเครื่องหลายๆยี่ห้อหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่น อย่างเช่นสายเส้นนี้นะครับ connector เนี่ย ผมก็จะทำมารูปร่างแบบนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะไปโปรแกรม Motorola GM 300 เส้นนี้ก็จะไปโปรแกรมเครื่องมือถือตระกูล ICOM นะฮะไม่ว่าจะเป็น 3FX 80 FX 80 G80 อะไรพวกนี้ฮะ ส่วนเส้นนี้ก็จะไว้โปรแกรมกับเครื่อง ยาสุรุ่นเก่าเครื่องมือถือนะครับ ยกตัวอย่างก็ FT 2008 นะครับยาสุ FT 2008 นะครับ หรือ แบบนี้ ใช้โปรแกรมเครื่อง วิทยุ มือถือเครื่องจีน นะฮะ ก็จะใช้สายแบบนี้แล้วก็สายเส้นนี้สามารถที่จะไปโปรแกรมเครื่อง มือถือของยี่ห้อ Kenwood ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับสาย connector ที่ผมทำการ ประยุกต์เข้ามาให้ใช้งานนะครับส่วนวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเครื่องวิทยุ mobile ยี่ห้อ VERTEX Standard นะครับ รุ่น VX 2200 นะครับ ตรงนี้ตัวเครื่องตัวนี้เดิมทีผมก็ไม่มีสายโปรแกรมอยู่นะครับก็จะใช้ สายที่ผมมีอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ Serial Port นะครับ แล้วก็ connector แบบนี้ผมก็ประกอบขึ้นมานะครับ วงจรก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะก็มีง่าย ปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ Serial Port หรือสายแบบ USB เนี่ย สายสัญญาณก็จะมีเพียง 3 เส้นหลักๆที่จะใช้งานนะครับ ก็จะเป็น TX Data คือการส่งสัญญาณจาก คอมพิวเตอร์ผ่าน interface ไปหาวิทยุนะครับ RX Data ก็คือ รับสัญญาณจากวิทยุย้อนกลับมาหา interface เข้าไปหาคอมพิวเตอร์ อีกเส้นนี้ก็คือเส้น ground นะครับ สำหรับในตัววิทยุเครื่องนี้ สายที่ใช้ก็จะมี ต่อ 2 เส้นก็คือ Clone Data กับสาย ground เท่านั้นเอง ส่วนวงจรของเขาก็จะมีการเอาไดโอดมา เชื่อม ต่อระหว่างขา RX Data กับ TX Data เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการรับส่งข้อมูล ทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ วงจรก็จะมีประมาณนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันนี้ก็คือ อันที่ผมทำการ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น VX 2200 นะฮะ เดี๋ยวจะมาลองทดลองดูนะครับ ในการโปรแกรมใช้งานการโปรแกรม เสียบสาย Data สาย connector เข้ากับวิทยุนะครับ เปิดเครื่องทิ้งไว้ แล้วก็เอาสาย interface ที่มา interface มาเชื่อมต่อกับ connector ที่เราประกอบนะครับ เสร็จแล้วนำสาย serial port เนี่ยไปเสียบด้าน COM port ของผมเครื่องตัวนี้วิทยุ คอมพิวเตอร์ผมจะมี COM port นะฮะก็จะใช้ COM port เป็น port COM 1อันดับแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะฮะ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ VX 2002นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะได้หน้าต่างของตัวโปรแกรมเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนว่าหากใครไม่ได้ใช้ COM 1นะ มันก็ไม่ขึ้น COM 1เราจะต้องไปเลือก COM port นะ ก็คือไปกดที่ ไฟล์ แล้วก็ไป config แล้วก็มาเลือก COM port ให้ตรงกับ สาย interface ที่เราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อ เลือกได้แล้วเนี่ยเราก็มากดโอเค แล้วก็จะมาดูในส่วนต่อไปก็คือจะดูเรื่องของการ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นๆเนี่ยก็จะใช้คำว่า read หรือ write นะครับ ในการอ่านโปรแกรมหรือเขียนโปรแกรมลงวิทยุ ส่วนซอฟต์แวร์ของ VERTEX เนี่ยเขาใช้คำว่า upload กับ download อัปโหลดในที่นี้ของเขาเขาใช้เป็น โหลดสัญญาณจากวิทยุมาเข้าคอมพิวเตอร์เขาใช้คำว่าอัปโหลด ส่วน ดาวน์โหลดเขาใช้ ดาวน์โหลดก็คือ เอาโปรแกรมจากคอมพิวเตอร์ไปหาวิทยุ เป็นส่วนของการตรงนี้เขาจะใช้คำว่า ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนของเราเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการ ดึงข้อมูลจากวิทยุมาหาคอมพิวเตอร์ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเลือกที่อัปโหลด เสร็จแล้วกด อัปโหลด ปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้ว มันจะขึ้นมาว่า Switch Radio on ไม่ทันละฮะ ต้องเปิดใหม่ ขออภัย คือเขาจะมีช่วงเวลาของเขาอยู่นะว่า อาจจะต้องเปิดปิด ภายในกี่วินาที ปิดเครื่องก่อนแล้วก็เปิดวิทยุนะครับ เปิดวิทยุทิ้งไว้ก่อนแล้วไปเปิดตัวโปรแกรม เปิดโปรแกรมเสร็จไปกด อัปโหลด แล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่อง คือช่วงเวลาของการเปิดปิดวิทยุเนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาของเขาอยู่นะถ้าเกิดว่าน่าจะประมาณ 5 วินาที ถ้าเกิดช้าไปกว่านั้นก็จะ เราจะต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับนี่ก็คือ Upload Complete นะครับ เราก็จะได้ข้อมูล ความถี่ของวิทยุที่ เขามีอยู่แล้วในเครื่องนะครับ เข้ามา สมมุติว่าผมจะป้อนความถี่ลงไปใหม่ เอาเป็นช่องหนึ่งละกันช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่จะให้ไปโชว์ แท็กนะฮะก็คือให้ไปโชว์บน วิทยุว่า อะไรนะครับ ตรงนี้เรามาเปลี่ยนเป็นทดลองนะครับ1 6 168.47500 ตรงนี้เขาไม่มีจุดใช่ไหมฮะโอเค แล้วเรามาใส่ความถี่นะครับ ความถี่รับก็คือ ใส่ความถี่รับ 168.475 0 ความถี่ส่ง168475 นะครับผมทดลองแค่ช่องเดียวนะครับ168475 อันนี้ก็คือส่วนของการที่จะให้ไปโชว์บนหน้าจอ ส่วน frequency ก็คือ ความถี่ที่จะใช้ในการรับและส่งนะครับ ส่วนอื่นๆเราจะยังคงเดิมเอาไว้เราไม่ไปแก้ไขนะครับ ทีนี้เราจะทดลอง เขียนข้อมูลกลับลงไปในวิทยุนะครับ เลือกไปที่ดาวน์โหลด กด ปิดสวิตช์เปิด มันก็จะขึ้นว่า now downloading นะครับ คือมันจะมีทริคนะสำหรับการโปรแกรมเครื่องรุ่นนี้ก็ คนที่ยังไม่เคยโปรแกรมอาจจะหลงทางอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาคำว่า download complete ก็คือ ทำการถ่ายข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ไปหาวิทยุสื่อสารเสร็จจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ หน้า ด้านหน้าของวิทยุนะฮะ ตอนนี้ความถี่ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็ เข้ามาอยู่ในวิทยุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบ ทดสอบ2 3 4ทดสอบ ทดสอบ2 3 4 5ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับเบื้องต้นในการ ประกอบสาย connector นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับ interface เดิมที่เรามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ USB หรือเป็นแบบ Serial Port แบบนี้นะฮะ ก็วงจรก็ไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าในการโปรแกรมอาจจะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ บางคนที่เคยชินกับการ โปรแกรมวิทยุ รุ่นอื่นที่มันดูว่าจะโปรแกรมง่ายกว่านี้นิดนึงนะฮะแต่นี่มันก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่า ก็จะ อาศัย การทดลองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกด Subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีโชคดีครับ